Hey girl ตอนที่เราเจอกันฉันเดินตัวไม่ถูกจึงมันจนแต่เธอไม่ยืนนิ่งด้วยความประหม่าอยากวิ่งให้ไกลให้ห่าง อยากจะยิ้มให้แต่ก็กลายเป็นหน้าตึงเดินมาไม่อายตามสไตล์ชายหน้ามึนเธอคือดอกฟ้าแต่ว่าผมนำมาว่าแต่บนมาฝากตัวเราคงจะอาภัพทัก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 คุณเธอได้ไหม แค่อยากถามเธอ Have you ever had a love at first sight คิดเหมือนกันหรือเปล่าช่วยบอกกันสักนิดว่าผมน่ะคิดไปเองหรือเปล่าเพราะผมนะแม่คนธรรมดาไม่มีอะไรและไม่มีเธอจะว่ายังไงแล้วกูจะซ่อมมองถ้าเกิดเธอไม่มีใจรัตติการยังห่างไกลในคืนนี้ ในคืนที่จันทร์เคียงดาวอยู่ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้พบกันในคืนที่เธอเอนกายมาซบฉันความอบอุ่นนั้นมันยังไม่ลืมไปจากใจเราโอบกอดกันกลางท้องนภาและเราจุมพี ใต้แสงจันทรามีเธอกับฉันคืนนี้เราอยู่ข้างกัน ไม่อยากไปไหนเลย